สวัสดีค่ะ มาพบกับ TNSC Podcast สำหรับคลิปนี้อยู่กับดิฉันจันทนีอยู่เย็น นักวิเคราะห์อาวุโสฝ่ายวิชาการ โดยวันนี้จะเป็นการรวบรวมประเด็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกนำเข้า ที่ผู้ส่งออกและนำเข้ามักพบเจอ ซึ่งการที่ได้มาแชร์กันในวันนี้ก็จะเป็นใช้วิธีการยกปัญหาบางส่วนที่เกิดขึ้นในกระบวนการส่งออกและนำเข้า ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อสมาชิกผู้ส่งออกแล้วก็นำเข้าที่เข้ามารับฟังนะคะ และเพื่อให้สามารถเห็นภาพตามได้ชัดเจนก็จะขอ ไล่เรียงไปตามกระบวนการส่งออกก่อนนะคะ โดยยกตัวอย่างกระบวนการแรกในการส่งออก เราต้องทำการ จองระวางหรือว่าที่เรียกว่าการบุ๊กเรือ ซึ่งปัจจุบันนี้สายเรือส่วนใหญ่ก็ให้ใช้วิธีการจองผ่านระบบเป็นหลัก โดยสายเรือพยายามส่งเสริมให้ผู้ใช้บริการลดการใช้วิธีการแบบแมนนวลในแต่ละกระบวนการ แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ระบบออนไลน์ให้มากที่สุด เพื่อความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ลดปัญหาการใช้เอกสารตลอดจน ลดข้อผิดพลาดต่างๆ ซึ่งอาจสังเกตได้จากการเรียกเก็บค่าบริการ หากใช้งานผ่านระบบก็จะมีค่าบริการที่ถูกกว่า หรือว่าหากลูกค้าเนี่ยยังต้องการที่จะใช้บริการแบบแมนนวลก็อาจจะต้องมีการชำระในเรื่องของค่า manual fee เป็นต้นนะคะ ดังนั้นอย่างผู้ส่งออกแล้วก็ผู้นำเข้าก็จำเป็นที่จะต้องปรับตัวในการใช้งานผ่านระบบของแต่ละสายเรือมากขึ้น และรวมถึงการปรับตัวในอนาคตด้วยนะคะ ที่จะมีแพลตฟอร์มการเชื่อมต่อระบบของระหว่างหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชน แบบครบวงจรมากขึ้น ซึ่งอันนี้เองก็จะเป็นประโยชน์ต่อเราในฐานะผู้ใช้บริการทั้งเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็ยังช่วยประหยัดเวลาได้อีกด้วย โดยในการจองเรือก็มีข้อควรระวัง ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญก็คือเรื่องของการกรอกข้อมูลสินค้าให้ครบถ้วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นสินค้าชนิดพิเศษอย่างเช่น สินค้าอันตราย หรือว่าสินค้าตู้รีเฟอร์ หรือสินค้าที่มีข้อกำหนดจากประเทศปลายทางในการแจ้งข้อมูล ก็จำเป็นที่จะต้องให้ข้อมูลรายละเอียดสินค้ากับสายเรือให้ครบถ้วน แล้วก็ถูกต้องตรงตามรายการที่เราขนส่ง เพราะว่ามันเป็นผลสืบเนื่องไปถึงเรื่องของการออก BL ซึ่งเป็นเอกสารขนส่งที่สำคัญ เนื่องจากหากพบว่ามีข้อมูลผิดพลาดไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ครบถ้วน ก็จะมีผลต่อการอาจจะถูกปฏิเสธไม่ยกตู้ขึ้นเรือได้ ซึ่งก็จะทำให้เกิดความล่าช้า ตลอดจนอาจจะมีการถูกปรับหรือว่ามีการเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมตามมาได้นะคะ ขั้นตอนต่อมาเมื่อเราจองเรือแล้วก็ได้รับตัว Booking Confirmation จากสายเรือเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องไปลากแล้วก็คืนตู้ให้ตรงตามกำหนดการหรือว่าตาม closing time ซึ่งสายเรือก็จะระบุชัดเจนมานะคะ ทั้งเรื่องของ closing time ในการคืนตู้ แล้วก็ตัว cut off time ของเอกสาร หรือว่าตัว cut off time ของตัว shipping instruction ซึ่งข้อควรระวังที่มักพบปัญหาในขั้นตอนนี้ก็คือการไม่ปฏิบัติตามกำหนดเวลา อย่างเช่น การคืนตู้ก่อน ก็อาจจะทำให้มีค่าตัว demurrage charge ขึ้นมา ในการที่จะรักษาตู้ภายในท่าเรือ หรือการคืนตู้ช้ากว่ากำหนด ก็จะทำให้ตู้ตกเรือไม่สามารถไปตาม schedule เรือเดิมที่เราจองไว้ได้ ซึ่งนอกจากจะล่าช้าแล้วก็จะทำให้มีค่าใช้จ่ายตามมา ทีนี้ตอนที่เราให้หัวลากไปลากตู้ สิ่งที่สำคัญก็คืออย่างน้อยเราต้องกำชับหัวลากในการพิจารณา ตู้ที่อยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานก่อนที่จะรับตู้ออกมาจากร้านให้เรานะคะ อย่างน้อยก็คือเป็นด่านแรกที่จะช่วยสแกนสภาพตู้ให้กับเรา เพื่อป้องกันการนำตู้ที่อยู่ในสภาพที่ไม่เหมาะสมกับสินค้าของเราออกมา ซึ่งอาจจะทำให้เราทั้งเสียเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายเพิ่มในการนำตู้ไปเปลี่ยน ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าหัวลากก็อาจจะดูให้เราได้ประมาณหนึ่ง อันนี้เราเข้าใจได้นะคะ แต่ว่าผู้ส่งออกถ้าเกิดว่าใส่ใจหรือว่าเพิ่มรายละเอียดในการคุยกับบริษัทหัวลาก เพื่อที่จะกำชับในเรื่องของการเพิ่ม skill ของพนักงานขับรถ ให้สามารถเป็นด่านแรกในการสแกนตู้ที่จะรับมา ก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของตัวบริษัทหัวลากเอง เป็นการยกระดับการให้บริการและส่วนเราในฐานะผู้ใช้บริการก็จะได้รับมาตรฐานการขนส่งที่ดีขึ้นนะคะ ซึ่งขั้นตอนต่อมามาดูในเรื่องของเอกสารกันบ้างนะคะ ภายหลังจากการที่เราส่ง Shipping Instruction ไปแล้ว แล้วก็มีการตรวจสอบ Draft BL Confirm BL ไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อเรือออกผู้ส่งออกก็จะต้องไปรับ BL ซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยพบปัญหานะคะ เนื่องจากว่าผู้ส่งออกส่วนใหญ่ก็ต้องการที่จะรับ BL เพื่อไปดำเนินการต่อ แต่ว่าอย่างไรก็ตามที่ผ่านมาจะขอยกตัวอย่างเคสที่เกิดขึ้น ซึ่งเกิดปัญหาเกิดขึ้นมานะคะ ก็คือผู้ส่งออกบางรายเนี่ยไม่ไปรับ BL ภายใน 7 วันหลังเรือออก ก็เลยทำให้เกิดค่าใช้จ่ายที่เรียกว่า Late BL Pickup Fee หรือว่าค่ารับ BL ล่าช้า โดยจากเคสตัวอย่างก็จะมีการเรียกเก็บค่ารับ BL ล่าช้าเป็นแบบขั้นบันได โดยล่าช้า 7-14 วันนะคิดอยู่ในอัตราประมาณ 1,000 บาทต่อ BL และถัดไปคือ 14-21 วันถูกเรียกเก็บในอัตรา 6,000 บาทต่อ BL อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าขั้นตอนต่างๆเนี่ยหากไม่ได้อยู่ในรูปแบบที่มันควรจะเป็น มันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาต้นทุนเกิดขึ้นได้ นะคะ ทีนี้พอเมื่อเรารับ BL มาเรียบร้อยแล้ว ก็อาจจะมีทั้งที่เป็น surrender BL หรือว่าเป็น BL ที่เราเปิด LC ผ่านแบงก์หรืออาจจะเป็น Original BL ที่เราต้องส่งตัวจริงให้กับผู้นำเข้าปลายทาง หรือจะเป็นการออก BL ณ สถานที่ปลายทางที่หรือที่เรากำหนด นี่ก็คือเป็นการออก BL อีกรูปแบบหนึ่ง อย่างไรก็ตามตัวปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยในขั้นตอนนี้ก็คือเรื่องของการทำ BL หาย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผู้ส่งออกต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น เพราะว่า BL เนี่ยเป็นเอกสารที่สำคัญ หากทำหายมันก็จะมีขั้นตอนที่ค่อนข้างยุ่งยากพอสมควร ซึ่งจะมีทั้งเรื่องของการแจ้งความ BL หาย แล้วก็นำหลักฐานการแจ้งความดังกล่าวเนี่ยมายื่นกับสายเรือ เพื่อให้ BL ฉบับเดิมเป็นโมฆะ แล้วก็ทำการออก BL ฉบับใหม่ให้ นอกจากนี้คือสายเรือแต่ละสายเนี่ยก็จะมีข้อกำหนดในการต้องวางหลักทรัพย์ค้ำประกัน ตลอดจนมีการระยะเวลาของการวางค้ำประกันที่อาจจะแตกต่างกันไป ซึ่งเรื่องนี้ต้องมีการคุยกับสายเรือที่เราใช้บริการ ดังนั้นผู้ส่งออกที่ขาดสภาพคล่องทางการเงิน หรือว่าเป็น SME หรือว่าเป็นผู้ส่งออกรายเล็ก ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของขั้นตอนนี้ได้ เพราะนั้นทางที่ดีก็คือต้องมีความระมัดระวังก็คือพยายามอย่าทำ BL หาย เพื่อหลีกเลี่ยงตัวขั้นตอนที่ยุ่งยาก แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ตามมาที่อาจจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ แล้วสุดท้ายนี้ก็คือจากปัญหาตัวอย่างที่ยกขึ้นมาในกระบวนการส่งออกที่ยกขึ้นมาในคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นตัวอย่างที่เราสามารถที่จะหลีกเลี่ยง แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นกับบริษัทของเรา เพื่อให้การส่งออกของเราราบรื่นมากขึ้นสำหรับโอกาสถัดไปก็อาจจะมาพูดถึงการรวบรวมประเด็นปัญหาสำหรับการนำเข้าสินค้ากันบ้าง นี่ก็อย่าลืมติดตามรับฟังกันนะคะ แต่วันนี้หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถฝากข้อคิดเห็นไว้ได้ใต้คลิปนี้หรือว่าสามารถติดต่อมาได้ในทุกช่องทางของสรทไม่ว่าจะเป็น Line แอด Facebook หรือว่าเป็นทางอีเมลก็ยินดีสำหรับข้อแนะนำของทุกท่านค่ะ วันนี้ยังไงก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ